มีอะไรคะนาสิ
สารภาพผิดว่าเป็นคนบงการวางแผนให้รถไฟไหม้ซะ นายกิติก็จะพ้นผิด น้าจะให้ยายจันไปถอนแจ้งความ
พี่กิติพ้นผิดส่วนพาก็รับโทษทั้งที่พากับพี่กิติไม่ได้ทำเรื่องเร็วๆอย่างนั้นหรอคะ
ใครบอกว่าน้าจะให้หนูติดคุก แต่ทุกอย่างต้องมีขั้นมีตอน ตอนนี้เราต้องช่วยกิติก่อน ส่วนหนูเนี่ยถึงเวลาน้าจะช่วยหนูเอง
แล้วสิรู้ตัวหรือเปล่าคะ ว่าทำอะไรอยู่ พาไม่รู้หรอกนะคะว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนคิดแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันมีคนเดือดร้อนนั่นก็คือกิติซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยและที่สำคัญพี่กิติเขาช่วยชีวิตจันแจงไว้นะคะ
ก็นั่นไงน้าถึงได้ช่วยไง
ช่วยเหรอคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าช่วยเหรอคะ
ก็แล้วแต่ ถ้าพาอยากจะทำพาก็ทำถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ น้าไม่ได้บังคับ
คุณพา ตำรวจเลื่อนสอบแล้วนะคะ
จ้ะพาทราบแล้วจ้ะ
คุณหนูคงไม่ลืมเรื่องที่เราคุยกันไว้นะครับ
ไม่ว่ายังไง คุณพาต้องยืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นนะคะ
พาไปนะคะ
คุณพาลัยวัฒนพาสนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะคุยกับคุณเรื่องรถที่คุณจันแจงขับออกไปแล้วไฟไหม้ครับ
ทราบแล้วค่ะ
คุณช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยครับ ว่าวันนั้นเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่กับใคร ทราบข่าวเรื่องนี้ได้ยังไง ค่อยๆเล่านะครับ
วันนั้นฉันไปทำธุระกับ เพื่อนนะคะ
ขอทราบชื่อด้วยครับ
คุณศิวาค่ะ คุณศิวารัตนฤทธิ์
เป็นพยานรู้เห็นว่าคุณพาลัยรู้มาก่อนว่ารถจะไฟไหม้แล้ว
ใช่ค่ะ คุณศิวาเนี่ยเป็นพยานให้ได้ว่าพาลัยจงใจฆ่าจัน
คุณกับคุณพาลัยมีเรื่องบาดหมางกันมากขนาดไหนครับ
คุณพาลัยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกับคุณจันแจงเลยครับ และคุณพาลัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วย
แล้วตัวคุณล่ะครับ ยังยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า
ผมอยากให้คุณตำรวจตัดคุณพาลัยออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยครับ
เอาเรื่องคุณก่อนครับ ว่าไง คุณมีส่วนรู้เห็นทำให้รถไฟไหม้ใช่ไหมครับ
พี่กิติไม่เกี่ยวนะคะเขาไม่ได้ทำ ดิฉันเองต่างหากค่ะ ที่เป็นคนทำทั้งหมด
คุณบอกว่าคุณเป็นคนวางแผนทำให้รถไฟไหม้เพื่อเอาชีวิตคุณจันแจง
ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นคนคิดแผนฆ่าจันแจง
ในเมื่อคุณสารภาพผิด ทางเราต้องสอบสวนคุณต่อ คุณยังกลับไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อน ตอนนี้คุณยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเหมือนเดิม ไว้เดี๋ยวจะนัดขอหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
น้าทำตามที่สัญญาแล้วนะ เขาคงไปจัดการเรื่องกิตติ น้าให้จันแจงถอนแจ้งความเรียบร้อยละ ที่เหลือก็เรา มาคอยดูกันว่าน้าจะช่วยพายังไง
BUGABOO อินเตอร์